ตามหารถพิสูจน์รักตอนที่ 5 โปรโมทรถโปรโมทรัก
บรรยากาศฝนตกแบบนี้ก็ต้องกินกาแฟอุ่นๆอ้าว
โอ้ยเปียกหมดเลย
น้องเดียมาแล้วเหรอครับ อุ้ย ทำไมเปียกฝนทั้งตัวอย่างนี้ล่ะครับ
เดียนั่งวินมอไซค์มาค่ะก็ต้องทำใจหน่อยนะพี่โย
ถ้าพรุ่งนี้ฝนยังตกอยู่พี่จะ
สำหรับพี่ไม่ต้องครับถึงฝนไม่ตกพี่กายก็จะไปรับน้องเดียเองนะครับ
ค่ะ
เพราะพี่กายทนดูน้องเดียเปียกไม่ได้
เออ เออ เอ้ย
ครับโอ้ไม่ว่าจะไปที่ไหน
ฮะ
พี่กายจะโอบอุ้มน้องเดียเองอุ้มให้เต็มมือเลย
อุ้มเลยเหรอ ค่ะ
ไม่คิดอะไรนะครับไม่ได้คิดอะไรเป็น feeling นะน้องเดียครับเป็น
อ๋อ feeling นะคะ
feeling นะครับน้องเดียขาวนะครับเนี่ยโอ้ไม่ได้หื่นเลย
เยอะไปนะคะ
คิดเยอะ
ขัดตลอดเลย
สบายมาก
สวัสดีครับ
ได้จดหมายจากกรุงศรีมาร์เก็ตที่ส่งมาแล้วใช่ไหม
โอ้ได้ครับนี่ไงครับ
สติกเกอร์ QR Code ล่ะแปะหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
หอมนะครับ <laughs> น้องเดียอยู่ห่างพี่ยังหอมเลยครับ <laughs> พี่ไม่หื่นหรอกครับแต่พี่หอมครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ อ๋อใช่ครับ
ใช่อะไรอะไร
แล้วพี่เห็นประกาศขายรถผมที่ไหนเลยครับ อ๋อสติกเกอร์ QR Code ที่แปะไว้ที่รถเหรอโอ้
อะไรมันจะเร็วขนาดนั้น
ก็เลยสแกนแล้วเข้าไปดูที่เว็บกรุงศรีมาร์เก็ตแจ๋วนะขอสติกเกอร์ปุ๊บส่งถึงบ้านปั๊บแปะปุ๊บโทรมาปั๊บ ฮัลโหล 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 เฮ้ยสายหลุดอุตส่าห์จะขายรถได้ทั้งที ฝนดันมาตกอีก
ไม่เป็นไรนะกรุงศรีมาร์เก็ตยังมีตัวช่วยอีกหนึ่งอย่าง
โอ้
อ้าวเปิดคอม
อ๋อผมเปิดอยู่แล้วครับเว็บกรุงศรีมาร์เก็ตผมเปิดตลอดไม่เคยปิดเลยครับ
ดีมากทีนี้ก็ไปที่รถที่เราประกาศขายไว้แล้วคลิกไปที่รูปรถของเรา
ยังไงต่อครับป๋า
มี Facebook อยู่แล้วใช่ไหมอ้าวกดแชร์เลยรอช้าทำไม
มีครับ
หน้างี้แล้วจะมี Facebook อ่ะ
มี
เหี้ยถึงมีก็ไม่มีเพื่อนน่ะ
เยอะ
ถึงเยอะก็มีแต่ผู้ชายแหละ
เพียบ
ใช่เลยมันเบี่ยงเบนมันหลุดปากมาแล้วมันเบี่ยงเบนทางเพศ เพื่อนผู้ชายเยอะ
หน่อย
โอ้ย มันหลุดปากมา
เฮ้ย มีคนแชร์โพสต์ขายรถของเราด้วย
เหรอ
สุดยอดโพสต์ปุ๊บแชร์ปั๊บ เหมือนกับใจพี่ส่งปุ๊บ น้องเดียก็รับปั๊บ
โอ้โหมันนำหน้าไปหนึ่งแต้มแป๊บ
เดี๋ยวเดียกดแชร์ต่อให้นะ
โอ้ย
ขอบใจจ้ะ
มีเฟซน้องเดียด้วยโอ้ย
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล เอามาให้ป๋า เดี๋ยวป๋าจัดให้
ปัญหามาให้ป้าจัด ป้าจะแค่จัดแค่มาจัดกับป้า
ซื้อขายรถมือสองพร้อมสินเชื่อจากกับป๋าได้ที่krungsrimarket.com
ถ้าน้องไม่มีที่พึ่งมีปัญหานิดหนึ่งให้เรียกป้า